นะครับก็ บรรยากาศ ท้องสนามหลวงตอนเย็นนะครับก็ อากาศก็เย็นสบายๆนะครับรถก็ ไม่เยอะนะครับ ก็จะ แพนกล้องให้ดูนะครับ อันนี้ก็รอรถเมล์นะครับ นะครับตอนนี้ก็ข้างหน้าแล้วก็จะเป็น วังนะครับพระราชวัง ก็ ยังไม่เปิดไฟนะครับน่าจะประมาณ6 โมงกว่าๆกับทุ่มนะครับเขาถึงจะเปิดไฟนะครับถ้าเปิดไฟก็จะเหลืองอลามงามนะครับอีกแบบหนึ่งนะครับก็ รอชมได้นะครับแต่วันนี้ก็จะ ไปถ่ายตรงเขาเปิดไฟนะครับตรงถนนราชดำเนินนะครับจะไม่ลงไลฟ์นะครับก็จะถ่ายตรง ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนสุด ถนนราชดำเนินนะครับก็จะ ลงไลฟ์นะครับ ก็หลังจาก จบกิจกรรมนะครับยืนหยุดขังนะครับเราจึงจะเข้าไป ถ่ายนะครับ นี่นะครับ ข้างหน้าแหลมๆนี่ก็น่าจะเป็น สะพานพระราม 8นะครับ สะพานพระราม 8นะครับ ก็ประมาณสัก6 โมงกว่าเขาก็เปิดไฟนะครับเปิดไฟก็จะ สวยงามมากเลยนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับก็ จะแพนกล้องให้ดูก่อนนะครับก่อนที่จะ มีกิจกรรมนะครับกิจกรรมก็ประมาณ5 โมงนะครับ5 โมง 5 โมงครึ่งนะครับ นะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับที่เข้า แวะเข้ามาชมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มทยอยกันมาแล้วนะครับก็มารถขายน้ำ นะครับ โอเคนะครับ